สวัสดีครับเด็กๆ ก่อนเรียนออนไลน์ในเช้าวันนี้นะครับ เดี๋ยวครูไอซ์จะมาสอนกันทำสมาธิแล้วก็การบริหารสมองนะครับ มีท่าอะไรบ้าง เดี๋ยวเราลองมาทำด้วยกันเลย ต่อไปจะเป็นท่าแตะจมูก แตะหู ทำแบบนี้สลับกันไป สิบ ครั้งครับ one two three four five six
สาธุ
seven eight nine ten โอเคครับ โอเคครับเด็กๆ ทำกันได้ไหมเอ่ย ถ้าทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนออนไลน์กันต่อเลย